สวัสดีค่ะ ตอนนี้พามาดูน้ำตก สาลิกานะคะ น้ำตกสาลิกาตั้งอยู่ เขตตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น เขตบ้านทุ่งโพชัย ตอนนี้ขณะ นี้ กลุ่มผู้นำของทุ่งโพชัยกำลัง มาทำความสะอาดนะคะ มาทำความสะอาดก็มีผู้มา เที่ยวน้ำตกกันเยอะแยะนะคะ นี่อันนี้กลุ่มของ จิตอาสาผู้นำ พากันมาทำความสะอาดนะคะ มี ร้านค้ามาขายของ ด้วยนะคะ เขตนี้เขตอยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ เดี๋ยวจะได้พาไปดูพาไปดู น้ำตกคามสวรรค์ไอ้น้ำตกสาลิกา อันนี้ คนสวยกำลัง พักกินข้าวที่มาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะคะ มามีคนมาเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ โอ้บ่หนาวบ่บักละ ค่ะก็มี ชาวบ้าน เอาปลาโท
แขก
ตี้โอ้เอาบักฮวงมาตำพร้อม
ไผ่
ตี้เออ
อ่า
แขกมาบ่ล่ะ
เสียเฮ็ดงานที่คุณ
ตี้
ที่ไรก็มี
โอ้
มัน
จัง
เทศยังแกก็อยู่ประจวบแกก็ชอบบุรีเขาเราแต่เขาจะเมากัน
โอ้ ก็เลย พากันอยากมาเที่ยว
เออมาอยู่น้ำยาหลายเดือนเลยเนี่ย
น้ำตกตี้โอ
ลูกอยู่มาเขาโรงเรียนนี่
้ อืมอืมอืมดีดี
มาอยู่
อ่ะไปเบื้องข้างบนก่อน ดูข้างบนค่ะ อันนี้มันจะมีน้ำไหลออกมา ออกมาจาก เป็นร่องน้ำค่ะ เป็นร่องน้ำ มีก้อนหินสวยงามมากค่ะ ก้อนหินสวยงามมาก ก็จะมีอ่างเล็กๆให้เด็กเล่น แต่ไม่ลึกค่ะ เพราะว่าเด็ก เล่นพอดี น้ำตกสาลิกา อันนี้ขณะนี้ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำ แต่ถ้าเป็น หน้าแล้งเดือน เมษา ก็จะไม่ค่อยมีน้ำ ก็จะมีแอ่งน้ำ อย่างนี้ค่ะ ถ้าฝนตกน้ำก็จะเต็มตรงนี้ ก็ไหล มา ตรงนี้ก็จะดูสวยงามดีค่ะ ดูข้างบน สวยงามมากมี ช่วงฝนตกเดือน กันยาน้ำก็จะเยอะกว่านี้ จะมีน้ำเยอะกว่านี้ค่ะ ช่วงนี้มันก็น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ขึ้นข้างบนก็ยังมีอีกนะคะ มีแอ่งน้ำแหล่งน้ำเป็น ระยะระยะไป ค่ะ ก็ขอยุติการ ถ่ายทำ มีนาพาไปดูไว้ก่อน นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ